5 4 3 2 action
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับวงม่วงวงเช่นเดิมนะครับผม
กลับมากระแสตอบรับ
โอ้โห
ของซิงเกิลแรก
ดี ซิงเกิลแรกปล่อยไปไม่ถึง5ดีนะครับวิวขึ้นไปตอนนี้ประมาณ15 ล้านแล้วนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกวิวที่เข้ามาชื่นชมเรา
โอ้
มีเสียงเรียกร้องให้เรา
นะครับ
ให้เรา
ทำซิงเกิล
ซิงเกิล
ที่สอง
แล้วก็ไม่รอช้านะครับตอบแทนแฟนเพลงแล้วกันนะครับหรือว่าปล่อยกันไปเลยสำหรับซิงเกิลนี้
เพลงหวาน
หวาน ไปรับฟังเลยครับ ไปกันเลย ตื่นตั้งแต่6 โมงเช้ารีบๆออกไปหาซื้อของขวัญให้เธอสักหน่อย เดินจนเธอเริ่มไหลย้อยได้กุหลาบสีหวานใจพร้อมด้วยช็อกโกแลตแท่งโต เธอยิ้มหวานจนแก้มปี2 วันกุหลาบมันเริ่มเฉา แห้งเหี่ยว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 ทิ้งไป ทิ้งไป เก็บแต่ช็อกโกแลตไว้ได้อยู่ในตาฝันที่คิดถึงกันทุกคืนเก็บไปนานเล่นให้ได้เป็นอื่นหมดความหมายไม่ทันไรก็คงถึงลา เตือนทิ้งไว้นะก็บูดหมดความหมายคงไม่หวานดังเดิม
ไหน
ทิ้งไป ทิ้งไป ฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นลายต่อไปที่ถูกทิ้งลงและสิ้นความหมาย
ตอนนี้ยังชื่นใจ
จึงอยากคบไปถ้าเบื่อเมื่อไรสัมพันธ์แปรเปลี่ยนความรู้สึก
คนเราก็แปรก็หมดความหมายหมดผลประโยชน์ความสัมพันธ์ที่เคยให้กันก็จะแปรผันเป็นอนิจจัง
ฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นลายต่อไปที่ถูกทิ้งลงและสิ้นความหมายตอนนี้ยังชื่นใจจึงอยากคบไปถ้าเบื่อเมื่อไรสัมพันธ์แปรเปลี่ยนฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นลายต่อไปที่ถูกทิ้งลงและสิ้นความหมายตอนนี้ยังชื่นใจจึงอยากคบไปถ้าเบื่อเมื่อไรสัมพันธ์แปรเปลี่ยนแห้งเหี่ยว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  จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับ
มิตรรักแฟนเพลง
มีรัก
แล้วเราสัญญาว่าเราจะเอาซิงเกิลดีอย่างนี้มาปล่อยให้อีกนะครับ
นะครับพร้อมนะครับ เอา <laughs> วันชุดนี้ขอบคุณครับ โอ้สดๆกันเลยทีเดียว